เบื้องหลังการตรัสรู้ของเจ้าชายสิทธัตถะคือศึกแห่งบารมีระหว่างพระองค์กับท้าววสวัตตี เทวปุตตมารผู้ครองสวรรค์ชั้นที่ 6 ใครคือผู้ชนะและชัยชนะนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร พร้อมแล้วไปชม miniคลิปตอนสำคัญนี้ด้วยกันค่ะ ท้าววสวัตตีนั้นท่านจัดได้ว่าเป็นเทวปุตตมารค่ะ และเป็นพญามารผู้มีบารมีและมีฤทธิ์เยอะด้วยค่ะ พญามารท่านจะชอบมาขัดขวางพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะตัดสินพระทัยออกผนวช ท่านก็เข้ามาขวาง โดยบอกว่าให้เจ้าชายนั้นล้มเลิกความตั้งใจออกบวช เพราะในอีก7วันจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้ว โดยในครั้งที่หนักที่สุดก็คือตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะกำลังจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ครั้งนั้นพญามารขี่ช้างคีรีเมขเนรมิตแขนพันแขนถืออาวุธนานาชนิดและยกทัพมาที่ต้นศรีมหาโพธิ์บรรดาเหล่าพรหมเทวดาทั้งหลายที่กำลังรอชมการตรัสรู้อยู่ เมื่อเห็นกองทัพของพญามารต่างก็ต้องถอยหนีไปกันคนละทิศคนละทาง เหลือเพียงมหาบุรุษผู้เดียวเท่านั้นที่อยู่ต่อกรกับพญามาร ณ เวลานั้นเจ้าชายสิทธัตถะจึงทรงนั่งระลึกถึงบารมีทั้ง10ทัศของพระองค์ที่เคยทำไว้ในอดีตชาติค่ะ ครั้นพญามารลงมือบันดาลให้เกิดลม เพราะหมายให้มหาบุรุษลุกหนีไป เป็นลมที่แรงมากถึงขนาดสามารถทำลายยอดเขาถอนรากถอนโคนต้นไม้ได้ แต่ลมนี้ไม่สามารถทำอันตรายมหาบุรุษผู้นี้ได้ แม้แต่จีวรก็ไม่บิดพลิ้ว เพราะด้วยอานุภาพแห่งบุญของเจ้าชายสิทธัตถะเองค่ะครั้นพญามารบันดาลให้เกิดฝนห่าใหญ่เป็นเมฆดำมหึมามารวมตัวกัน หวังว่าจะให้เกิดน้ำท่วม แต่ก็ไม่อาจทำให้จีวรของมหาบุรุษผู้นี้เปียกได้ ครั้นพญามารบันดาลให้เกิดฝนก้อนหินที่มาพร้อมกับควันและเปลวเพลิงลอยมากลางอากาศ เมื่อมาถึงมหาบุรุษก้อนหินเหล่านี้กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ทันที ครั้นพญามารบันดาลให้มีศาสตราวุธลอยอยู่มากมาย เช่น มีด หอก ลูกธนู เป็นอาวุธที่มีความแหลมคมมาก มีเปลวไฟท่วมอาวุธทุกชิ้น ลอยมากลางอากาศตรงเข้าไปหาพระโพธิสัตว์ แต่เมื่ออาวุธเหล่านี้ถึงตัวกลับกลายเป็นดอกไม้ทิพย์ทันที ครั้นเมื่อพญามารบันดาลให้เกิดก้อนถ่านเปลวเพลิง คือเป็นก้อนถ่านที่มีความร้อนสีแดงสด ราวกับสีของดอกทองกวาว เมื่อก้อนถ่านนั้นถึงตัวพระโพธิสัตว์กลับกลายเป็นดอกไม้ทิพย์ทันทีเช่นเคยค่ะ พญามารก็ไม่ละความพยายามค่ะ บันดาลให้เกิดห่าฝนที่เป็นเถ้ารึง คือขี้เถ้าที่ไม่มีก้อนถ่านไฟ แต่ยังมีความร้อนอยู่ เป็นเถ้าที่ร้อนจัด มีสีเหมือนไฟลอยไปกลางอากาศ แต่เมื่อมาถึงตัวพระโพธิสัตว์กลับกลายเป็นฝุ่นไม้จันทน์ตกลงใกล้ฝ่าพระบาทของพระองค์ค่ะครั้นพญามารบันดาลให้เกิดห่าฝนทราย เป็นทรายที่มีความละเอียดมาก แต่เมื่อถึงตัวพระโพธิสัตว์ก็กลายเป็นดอกไม้จันทน์อีกเช่นเคยค่ะ พญามารท่านก็ไม่ละความพยายามนะคะ จะไล่เจ้าชายสิทธัตถะไปให้ได้ ครั้งนี้ก็เลยบันดาลให้เกิดห่าฝนที่เป็นโคลนตมค่ะ เป็นโคลนที่ตั้งขึ้นมารวมกัน มีขนาดกองมหึมาลอยมากลางอากาศ แต่เมื่อมาถึงพระโพธิสัตว์ก็กลายเป็นเครื่องลูบไล้ทิพย์ตกอยู่ที่ฝ่าพระบาทของพระองค์ค่ะ พญามารท่านก็ไม่ยอม ยังบันดาลให้เกิดความมืดสนิท หวังให้พระโพธิสัตว์รู้สึกหวาดกลัว และจะได้ลุกหนีไป แต่เมื่อความมืดเข้าใกล้เจ้าชายสิทธัตถะ ความมืดนั้นก็กลับหายไปในพริบตาเลยค่ะ เมื่อพญามารเห็นว่าไม่สามารถทำอันตรายเจ้าชายสิทธัตถะได้ จึงสั่งให้กองทัพของตนนั้นทำทุกวิถีทางให้บุรุษผู้นี้ลุกหนีไปเสีย ส่วนตัวเองนั้นก็ขี่ช้างคีรีเมขพร้อมด้วยถืออาวุธเคลื่อนกำลังเข้าไปใกล้พระมหาบุรุษพร้อมกล่าวว่าสิทธัตถะท่านจงลุกจากบัลลังก์เสีย บัลลังก์นี้ไม่ใช่ของท่าน เป็นของเรา พระมหาบุรุษจึงตรัสสวนไปว่า ดูก่อนมาร ท่านไม่ได้บำเพ็ญบารมี10 อุปบารมี10 ปรมัตถบารมี10 ไม่มีบริจาคมหาบริจาค5 ไม่ได้บำเพ็ญญาตัตถจริยา โลกัตถจริยา และพุทธัตถจริยา บัลลังก์นี้จึงไม่ใช่ของท่าน แต่เป็นของเราพอพญามารได้ฟังที่เจ้าชายสิทธัตถะตรัสออกมาตรงๆแบบนั้น ก็ไม่รีรอค่ะ ขว้างจักรเข้าใส่ทันทีเลย เป็นจักรที่มีความคมมาก ส่วนพระโพธิสัตว์เมื่อท่านตรัสเสร็จ ท่านก็มานั่งรำลึกถึงบารมีทั้ง10ทัศของท่านต่อ ส่วนจักรของพญามารที่ขว้างใส่นั้น เมื่อเข้าใกล้พระโพธิสัตว์ก็กลายเป็นเพดานดอกไม้แสนสวยลอยอยู่ด้านบนของที่ประทับค่ะ ส่วนเหล่ากองทัพพญามารได้วางแผนปล่อยก้อนหินที่อยู่บนยอดเขาลงมา เพราะคิดว่าถ้าหินกลิ้งลงมามหาบุรุษผู้นี้จะต้องลุกหนี แต่ยอดหินเหล่านั้นเมื่อกลิ้งลงมาถึงกลับกลายเป็นดอกไม้กองอยู่บนพื้นแทนค่ะ ฝ่ายเทพยดาทั้งหลายที่หลบหนีไปต่างก็เป็นห่วงเจ้าชายสิทธัตถะ แต่ก็ไม่มีผู้ใดกล้าที่จะมาช่วยด้วยกลัวฤทธิ์และอำนาจของพญามาร ครั้งเจ้าชายสิทธัตถะตรัสถามพญามารว่าดูก่อนมาร ใครเป็นสักขีพยานในทานที่ท่านทำเพื่อใช้อ้างสิทธิ์ในบัลลังก์นี้ พญามารจึงตอบไปว่า เหล่าหมู่มารกองทัพมารทั้งหมดของตนเป็นพยาน พร้อมเสียงดังกึกก้องของเหล่ากองทัพมารพูดพร้อมกันว่าเราเป็นพยาน เราเป็นพยาน ดังไปทั่วทุกสารทิศดังนั้นพญามารจึงเอ่ยถามพระมหาบุรุษว่า ดูก่อนสิทธัตถะ ในภาวะที่ท่านให้ทาน ใครเป็นสักขีพยาน พระมหาบุรุษตรัสว่า ในที่นี้ไม่มีพยาน แต่ครั้งเราเป็นพระเวสสันดรนั้น เราได้ให้สัตตสดกมหาทาน ให้สิ่งของ7อย่าง อย่างละ700หลังจากนั้นพระองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์หนึ่งข้าง แล้วแตะลงบนพื้นปฐพี แล้วตรัสว่า ในคราวที่เราเป็นพระเวสสันดร แล้วให้สัตตสดกมหาทาน ท่านได้เป็นพยานหรือไม่ ทันใดนั้นมหาปฐพีดังสนั่นหวั่นไหว ด้วยเสียงร้องพันเสียงว่า ในการนั้นเราเป็นพยานให้ท่าน ท่านสิทธัตถะ ทานที่ท่านให้แล้ว เป็นมหาทาน เป็นอุดมทานเมื่อเสียงของมหาปฐพีดังสนั่นหวั่นไหว พร้อมด้วยมหาบุรุษก็นั่งพิจารณาทานที่ตนได้กระทำไว้ ด้วยบารมีของมหาทานนี้ ทำให้ช้างคีรีเมขที่สูงใหญ่ได้ยอมคุกเข่าลง ส่วนเหล่าบริษัทมารกองทัพมารทั้งหลายต่างก็พากันวิ่งหนีไปกันคนละทิศคนละทาง ทำให้กองทัพของพญามารพ่ายแพ้ต่อทานบารมีของพระมหาบุรุษอย่างราบคาบเลยค่ะส่วนพญามารหลังจากแพ้ให้แก่พระมหาบุรุษก็เศร้าโศกเสียใจ ด้วยที่สิทธัตถะนั้นหลุดออกจากอำนาจของกามไปแล้ว แล้วด้วยที่ตนนั้นมีฤทธิเดชมาก มีอำนาจมาก เป็นที่ยำเกรงของเหล่าเทพยดา แต่ต้องมาเป็นผู้พ่ายแพ้ เมื่อท่านพิจารณาไปจึงได้รู้ว่าสิ่งที่ทำให้ตนแพ้สิทธัตถะคือเรื่องของบารมี ตนนั้นไม่ได้มีการบำเพ็ญบารมีมามากมายหลายอย่าง เหมือนกับสิทธัตถะ จึงไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างสิทธัตถะ สิ่งที่ทำให้ท่านแพ้พระพุทธเจ้า คือการแพ้ในเรื่องของบารมีนั่นเองค่ะจากเหตุการณ์พระพุทธเจ้าชนะมารนี้ พิสูจน์ให้เห็นว่าความดีนั้นเป็นเกราะคุ้มครองผู้กระทำดีให้รอดพ้นจากมารได้ เช่นเดียวกับบารมีทั้ง10ทัศของพระมหาบุรุษที่เป็นเกราะคุ้มกันอันตรายต่างๆที่พญามารบันดาลใส่จากเหตุการณ์นี้ทำให้เห็นว่าสิ่งที่จะติดตามเราไปในทุกภพทุกชาติ ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองที่มากมาย ไม่ใช่ยศถาบรรดาศักดิ์ครั้งยังเป็นมนุษย์ มีเพียงกรรมดีหรือกรรมชั่วเท่านั้นที่จะติดตามเราไปในภพภูมิอื่น และผลของการตั้งใจทำกรรมดีจะกลายมาเป็นบารมีที่มีรัศมีเจิดจรัสให้กับตนเอง เมื่อครั้งได้มีโอกาสมาเกิดในเทวภูมิเหล่านี้ค่ะ จบแล้วค่ะ ถ้าอยากรู้เรื่องราวของสวรรค์ชั้นที่ 6 และทานแบบใดเป็นปัจจัยให้ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นที่ 6 ไปรับชมคลิปหลักในช่องของเราได้นะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ พบกันใหม่ EP หน้าจ้า